สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาแจกสูตรนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเอาไปขายนะครับอ่าหรือว่าทำกินเองก็ได้นะครับห้ากิโลนะครับดู อ่านี่กับนี่นะครับตัวนี้แต่งแล้วนะครับตัวนี้ทางร้านก็หั่นมาให้นะครับอ่า คือลายเส้นเวลาหั่นเราต้อง อ่าหั่นตัดเส้นนะครับนี่เล็กๆแบบนี้นะครับอ่าคอยดูผมจะตรงนี้เป็นเส้นยาวใช่ไหมครับอ่าผมก็จะหั่นตัดเส้นเลยครับตัดแบบนี้ครับนี่ อ่าหลังจากนั้นก็จะมาแต่งให้เส้นเล็กอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับให้เป็นเส้นแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะดูนะครับนี่มันก็จะเป็นเส้นเล็กแบบนี้นะครับอ่าแล้วทีนี้เนื้อเราหรือหมูเราก็จะไม่หยาบนะครับทีมงานผมเป็นคนหมักนะครับนี่ครับผู้ช่วยกุ๊ก
ช้อนต่อกิโลครับ
อ่าแล้วเนื้อหมูกี่กิโล
ห้ากิโลครับ
อ่าหมูห้ากิโลนะครับดูตามสัดส่วนเลยนะครับน้ำมันหอยหนึ่งช้อนครับ อ่าต่อกิโลนะครับก็จะใส่ไปห้าช้อนนะครับใส่ไป
สองช้อนครับ
สองช้อนนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าสรุป ให้ฟังตอนท้ายคลิปอีกทีนะครับ
ช้อนครับ
อ้าวฝาเขียวนะครับสองช้อนนะครับ
น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ
หนึ่งช้อนนะครับ อ่า อ่าดูให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ทีหลังนะครับ ว่าเคล็ดลับมีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปผงชูรสนะครับ
กิโลละสองช้อนครับ
กิโลละสองช้อนนะครับใส่ไปสิบช้อนครับคือสูตรที่จอนนี่ทำขายอยู่ทั่วประเทศตอนนี้นะครับละสี่ช้อนนะครับ ก็ยี่สิบช้อนนะครับ อ่า อ่าต่อไปน้ำมันงาครับผม
หนึ่งช้อนต่อกิโลครับ
หนึ่งช้อนต่อกิโลครับใส่พริกไทยครับผม
ก็งาขาวครับ
อ่าแล้วก็ใส่งาขาวนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมเวลาทอดนะครับแล้วก็สีสันน่ากินนะครับ อ่า โอเคครับ อ่าหลังจากนั้นก็คลุกเคล้านะครับขยำให้เข้ากันนะครับ ใช้เวลาประมาณการคลุกเคล้าประมาณห้านาทีนะครับหลังจากคลุกเคล้าเสร็จก็จะปล่อยทิ้งไว้ยี่สิบนาทีครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาไปอบให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ อ่าสัดส่วนเป็นแบบนี้นะครับ อ่าหมูแดดเดียวตัวนี้ห้ากิโลนะครับใส่น้ำมันหอยไปกิโลละช้อนนะครับ อ่า ซีอิ๊วขาวสองช้อนนะครับซอสฝาเขียวสองช้อนนะครับส่วนน้ำปลาใส่หนึ่งช้อนนะครับคือสัดส่วนอ่าพวก พวกนี้นะครับน้ำมันหอยนี่กิโลละช้อนตายตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าซีอิ๊วขาวกับซอสฝาเขียวกับน้ำปลานะครับใส่ให้มันเท่าๆกันนะครับแต่ว่านี่มันเป็นห้ากิโลนะครับก็เลยใส่น้ำปลาแค่หนึ่งช้อนนะครับถ้าเป็นหกกิโลก็จะใส่ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลาอย่างละสองช้อนนะครับครับนี่ครับคือตู้อบของผมนะครับที่ใช้อยู่อ่าแล้วก็ทำเนื้อเดี๋ยวเดียวให้จอนนี่ส่งขายทั่วประเทศนะครับ นี่เรียงแบบนี้นะครับ ปิดไว้นะครับล็อกไว้แบบนี้ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งไฟกันนะครับนี่เปิดเครื่องครับเสียบปลั๊กเปิดเครื่อง ตั้งเวลาครับผมผมจะตั้งไว้สามชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมง แล้วก็อุณหภูมิเก้าสิบองศาครับ โอเคครับครบสามชั่วโมงแล้วผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่า เนื้อแดดเดียวหรือหมูแดดเดียวของเรา มันจะสีสวยน่ากินไหมคอยดูครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครบกำหนดสามชั่วโมงแล้วครับไฟดับแล้วนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าอบสามชั่วโมง จะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ ดูครับ นี่ครับสีสันของเนื้อจะสวยงามแบบนี้นะครับนี่ เราทำเป็นหมูพวงก็ได้นะครับโดยไม่ต้องอบนะครับ อ่าแต่เวลาทอดนะครับ ก่อนจะทอดหมูพวงควรจะเอาแป้งกรอบนะครับลงในน้ำมันนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้หมูกรอบนอกนุ่มในนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ได้เห็นแล้วนะครับ ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมจะทยอยทำคลิปสำหรับการประกอบอาชีพ ลงให้ท่านดูนะครับทุกวันนะครับสลับกันไปนะครับผม ผมฝากแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ